ไม่สบาย
อืมเป็นไงบ้าง
เป็นอะไรมากี่วันแล้วคะ
เป็นอะไร
น่าจะเป็นวันนี้เลยเพราะว่าทำงานหนักมาหลายวันค่ะไปไปคอนเสิร์ตแล้ว มันข้ามจังหวัดกระโดดมาหลายที่มาก
อาการเป็นไงบ้างครับวันนี้
ไม่สบายเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือน <laughs> อยากจะเป็นลม
อ๋อ
อืม
ตอนนี้โอเคไหม
อืม
ไหวใช่ไหม
ไหวใช่ไหมใบเตยอืมต้องต้องต้องไปหาคุณหมอ
ได้ไปหาคุณหมอหรือยัง
อืมคือเรา
อย่างนี้ต้องหยุดพักงานมากน้อยแค่ไหนไหมคะใบเตย
ก็ไม่ละค่ะแต่ว่าเพียงแค่แบบ เขาเรียกอะไรมันติดต่อกันหลายวันแล้วก็
อืม
ก็ขึ้นเครื่องบินวันละสามสี่รอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
เออ
นั่งรถตู้ตลอด
อืม
อย่างวันนี้อาการก็คือตอนตอนนี้ยังมีปวดหัวหรือไม่สบายยังไงคะ
น่าเป็นห่วง
รู้สึก
เพลีย
ใช่รู้สึกมันจะแบบยืนไม่ค่อยตรง
เออ
เออเมื่อคืนพักผ่อนน้อยด้วยเปล่าคะ
เออ
ใช่
เออ
เหมือนช่วงนี้เรา
งานเยอะ
งานต่างจังหวัดด้วยอะไรด้วย
ใช่คือไม่ได้แบบว่า มีแบบ on tour ติดติดกันแล้วคือเจอจังหวัดล่าสุดมันแบบมันรถติดมันน้ำท่วมแล้วก็
อืม
แล้วก็หนูอยู่ในรถแบบ ประมาณครึ่งวันนะพี่สิบกับสิบชั่วโมงมันก็แบบ
กลัวจะทรุดไหมคะ
กลัวมากไม่เคยเป็นอย่างนี้นานแล้วเหมือนกัน
แล้วหลังจากนี้จะต้องแบบไป
หลังจาก
หา
ก็อาจจะแบบพักผ่อนค่ะค่ะ
หาหมอหรือพัก
จะขอผู้ใหญ่พักงานสักพักไหมครับ
เออไม่ค่ะก็คงจะแค่พักสักวันสองวันเลย
อืมมันจะ
แต่น่าจะวันสองวันไม่มีคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ ไม่
ค่ะ
จะมีกระทบกับคิวงานไหมครับ
ก็ไม่ไม่ค่ะยังมีช่วงนี้ยังมีว่างอยู่สองวันสามวันก็ยังโอเค
อืม
พี่แมนนะคะ
หรือจะขอผู้จัดการเคลียร์ไปพักอะไรอย่างงี้นิดนึงไหมคะเตย
ก็คงก็คงหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออพี่แมนเขาห่วงเราไหมเตย
แต่ยังไม่รู้เลย
อ้าว
กะว่าจะไปหาหมอเลยใช่ไหม
แต่ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วคิวงานคิวงานของเราตอน
แต่ก่อนหน้านี้พี่แอนมีเตือนไหมคะเรื่องแบบว่าการทำงานเยอะของเราเลย
กระทบไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าเขาก็เห็นว่าแบบเหมือนแข็งแรงทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
แต่ว่าวันนี้แบบตื่นมาแล้วแบบ แบบแย่เออ
อืมทำไมเราไม่ขอทางต้นสังกัดว่าวันนี้ขอพักเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
อา
คิวงานตอนนี้ก็คือยังยังแน่นอยู่
ยังแน่นอยู่
ยังเราไม่มี cancel หรือแบบว่าแบบไม่เคย
เออไม่ไม่ได้เลยค่ะ
จะจะไหวจะไหว
ไหวค่ะ
เนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่ไหวแล้ว
โอเคนะให้น้องพักก่อน
ไม่เป็นไรพี่
ครับขอบคุณ